สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับเฌอแตมก็มาถ่ายรายการมาโชว์คลิปนะคะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าวันนี้แม่กับเฌอแตมทำอะไรกันบ้าง เริ่มเลยค่ะ มาถึงนะคะ ทางพี่ๆก็มีขนมพร้อมกับเครื่องดื่มให้เราด้วยค่ะ บักกะบู ดอท ที วี ก็เป็นเว็บไซต์ที่เราสามารถเข้าไปดูละครแล้วก็รายการต่างๆของช่องเจ็ดย้อนหลังได้นะคะ เฌอแตมสนุกสนานมากเลยค่ะ วิ่งไปถ่ายรูปตรงนู้นตรงนี้ แล้วที่ชอบที่สุดก็คือโดนัทค่ะ สนุกสนานลันลามากเลยค่ะ ไม่แตกตื่นไม่กลัวใคร แต่ว่ามีแอบเพลียนะคะ แต่ไม่ไหวแล้วขอนอนดีกว่า แต่มือก็ยังมีโดนัทอยู่ค่ะใกล้จะเริ่มถ่ายกันแล้วนะคะ พี่ตุ๊กคนสวยก็เลยมาบรีฟให้แม่กับเฌอแตมฟังค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ดูเฌอแตมนะคะ ตั้งใจฟังมากเลย สมาธิอยู่ที่โดนัทอย่างเดียวเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ยังรอต่อไปค่ะ จะรอนานแค่ไหนเฌอแตมก็ไม่บ่นไม่ว่านะคะ เพราะว่าเคี้ยวตุ้ยอยู่ค่ะ เลยบ่นไม่ได้ ปากยังไม่ว่าง ขอเวลาแม่ทำสวยแป๊บหนึ่งนะคะ พี่ช่างแต่งหน้าก็ใจดีมากเลยค่ะ พยายามจะจับเฌอแตมมาหวีผมทาแป้งนิดๆหน่อยๆ แต่เฌอแตมยังไม่ยอมค่ะ ยังมีความสุขอยู่กับโดนัท แม่ก็เลยคิดว่าไม่ต้องแต่งดีกว่า เริ่มแล้วค่ะ พิธีกรก็คือพี่ฝนคนสวยค่ะ แล้วก็มีเฌอแตมพร้อมทั้งพ่อและแม่ไปกันครบสามคนเลยค่ะ ครั้งนี้ สังเกตได้เลยนะคะ หลังๆผมแม่จะยุ่งมาก เพราะว่าวุ่นวายตามจับเฌอแตมค่ะ เฌอแตมก็คึกคักแล้วก็สนุกเต็มที่เลยค่ะ ท่าประจำท่ายิ้มหวานปิดตาข้างหนึ่งของเฌอแตมค่ะ สวยไหมคะนี่ก็คนโปรดของเฌอแตมวันนี้ค่ะ พี่ฝนคนสวยใจดี ดูเฌอแตมสิคะ ทำท่าแบบพี่ฝนด้วย สวยสู้พี่ฝนได้ไหมคะ จบแล้วค่ะ แล้วแม่จะเอาคลิปสัมภาษณ์รายการมาโชว์คลิปมาฝากนะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นะคะด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ